สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชมคันนี้กันนะครับสำหรับพี่น้องที่เน้นเอาไปใช้งานนะครับ งบน้อย อยากประหยัดนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า สามห่วงนะครับ เครื่อง พันสามร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เกียร์ธรรมดา ถ้าสนใจไปทดลองขับเจรจาราคากันดูนะครับ อยู่สุพรรณนะครับ คันนี้ภาษีขาดนะครับ ก็ไปเจรจาราคาดูนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพแบบนี้ท่านสนใจหรือเปล่านะครับ ก็นี่เลยชัดเจนนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ควันไม่มีน้ำไม่ดันนะครับ ไปทดลองขับได้เลย ก็พาเราไปถึงเป้าหมายได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าใครมีทุนน้อยๆ เน้นประหยัดช่วงนี้ก็นี่แหละครับ เอาไปใช้งานก่อนนะครับ เศรษฐกิจดีขึ้นก็ค่อยว่ากัน คันนี้ก็ใช้งานได้ครับ จากที่เช็คมาจากเจ้าของที่เขาคัดรถก็เก่งอยู่ครับ นี่เลย สภาพนี้นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่า คันนี้นะครับ ถ้าสวยคงไม่มีหรูหราคงไม่ใช่ แต่ถ้าเน้นใช้งานและถึงเป้าหมาย การันตีได้แน่นอนนะครับ ความต้องการและความพร้อมของเราทุกคนไม่เท่ากันนะครับ ก็เลือกในสิ่งที่เราไหว ทำในสิ่งที่เราทำได้ครับ เนี่ยครับ ไปได้ทั้งครอบครัวเหมือนกันนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ก็ไปทดลองขับขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองแล้วครับ ตัวนี้อึดทนถึกแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องพันสาม หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน เอ อี ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ เข้าไปชมเข้าไปเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจเน้นโทรเจรจารถอยู่สุพรรณราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อรองกันเลย